ครับประการที่สามนะครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่จะต้องเป็นแบบอย่างสร้างบรรยากาศส่งเสริมวิธีการทำความดีอ่อนโยนหรือการทำอิบาดะห์ให้ลูกเราเรานั้นได้เห็นตั้งแต่เล็กๆนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาเหล่านั้นได้มีความคุ้นชินและชอบในการทำอิบาดะห์ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในซูเราะห์ตอฮาบอกว่าอะไรวะมุดอะฮละกะบิศศอลาติวัสตบิรอะลัยฮา และเจ้านั้นจงสั่งใช้ครอบครัวของเจ้าให้ทำละหมาดและจงอดทนในการปฏิบัติคุณงามความดี นะครับสิ่งสำคัญพี่น้องครับละหมาดคือเสาหลักของศาสนา และละหมาด คือสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ที่ท่านนบีนั้นขึ้นไปรับด้วยกับตัวของท่านนบีเองที่บนชั้นฟ้า และเป็นคำสั่งสุดท้ายพี่น้องครับคำสั่งสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านนบีจะเสียชีวิต คือการละหมาด นะครับวันนี้ถ้าเราไม่มีละหมาด เปรียบเสมือนกับบ้านที่มันไม่มีเสาพี่น้องครับ ละหมาดคือเสาหลักของศาสนาวันนี้สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับท่านนบีบอกว่าอะไรครับมุรูเอาลาดะกุมบิสศอลาฮ์วะฮุมอับนะซะบะอิซินีนวะดริบูฮุมอะลัยฮาวะฮุมอับนะอัชริ วะฟัรริกูบัยนะฮุมฟิลมะดอญะนบีบอกว่าอะไรครับ พวกท่าน จงสั่งใช้ลูกๆให้ละหมาดเมื่อตอนที่เขาอายุเจ็ดขวบและเฆี่ยนตีลูกของพวกเขาเมื่อเขาอายุสิบขวบเมื่อเขาไม่ละหมาดพร้อมกับที่แยกที่นอน ระหว่างลูกชายลูกผู้หญิงพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นเป็นความสำคัญอย่างมากเลยนบีบอกอีกรายงานบอกอัลลิมูซิอัลลิมูซบี อัสสลาอิบนุซะบะซินีนวะดริบูฮุอะลัยฮาอิบนุอัชริ นะครับจงสอนลูกนะครับเมื่อตอนเจ็ดขวบเนี่ยนะครับให้เราสอนให้ลูกรู้จักละหมาด แล้วก็หากว่าสิบขวบแล้วเขายังไม่ละหมาดนะครับ เขายังไม่ละหมาดเนี่ยก็ให้เฆี่ยนตีนะครับพี่น้องครับท่านเชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้อธิบายบอกว่า ผู้ใดที่มีเด็กเล็กลูกทาสหรือลูกกำพร้า ที่อยู่กับเขานะครับแล้วเขาก็ไม่ได้สั่งให้มีการละหมาดหรือไม่ได้ลงโทษกับเด็กที่เขาละเลยในการที่เป็นคำสั่ง ให้มีการละหมาดแล้วเหล่านั้นพี่น้องครับเขาก็จะถูกลงโทษตามกฎหมายด้วยกับการลงโทษที่หนักเพราะว่าเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอยู่ในในกฎหมายของอิสลามนะครับถือว่าการที่เขาเหล่านั้นไม่ สั่งใช้ให้ลูกและไม่ลงโทษกับลูกที่เขาละเลยต่อละหมาดที่อิสลามอิบนุตัยมียะห์ควรที่จะได้ลงโทษ ตามกฎหมายเลยนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าอะไรครับใครก็ตามที่ละเลยที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับลูก ของเขาเนี่ยปล่อยปละละเลยนะครับให้อยู่กับเรื่องไร้สาระและแท้จริงแล้วเขาจะเป็นการทำ ทำลาย อนาคตของลูกนะครับเพราะอะไรครับเหมือนกับว่าในเมื่อว่าพ่อแม่ไม่ได้สนใจ นะครับไม่ได้ส่งเสริมสิ่งที่เป็นเรื่องศาสนาให้กับลูกนะครับมุ่งเน้นในเรื่องการประกอบอาชีพ จนกระทั่งเลยละหมาดไม่รู้จักละหมาดไม่รู้จักบวชไม่รู้จักที่จะคลุมศีรษะไม่รู้จักที่จะให้ลูกของเขานั้นได้เห็นว่าเรานั้นเป็นมุสลิม นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับพี่น้องฉะนั้นท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าอะไรครับความเสียหายของลูกโดยส่วนใหญ่นั้นสาเหตุมาจากการละเลยต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้สั่งสอนเรื่องที่เป็นวาญิบเรื่องที่เป็นซุนนะห์ต่างๆแล้วเขาก็ละเลยของเขาตั้งแต่เด็กพี่น้องครับในเมื่อเราละเลยกับเขาตั้งแต่เด็ก เขาก็จะละเลยต่อเราในยามที่เราแก่ชราด้วย นะครับในเมื่อตอนที่เขาเติบใหญ่ขึ้นมาฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้เราต้องละหมาดให้ลูกเราเห็น เราต้องอ่านอัลกุรอานให้ลูกเราเห็น เราต้องคลุมศีรษะให้ลูกเราเห็น แต่พี่น้องครับวันนี้สังคม ที่เราเห็นปัจจุบันนะครับมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะอะไรครับเพราะว่า เราส่งลูกไปเรียน นะครับโรงเรียนมุสลิมนี่แหละครับเราส่งลูกไปเรียน นะครับเราแต่งตัวให้ลูกคลุมศีรษะใส่ถุงเท้าใส่กระโปรงใส่เสื้ออย่างสวยงามตามรูปแบบอิสลาม แต่แม่นะครับพี่น้องไปดูแม่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งแม่นุ่งกางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนกุด นะครับนี่แหละครับเราจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกแรงๆในยามที่เขาโตมาในยามที่เขาเจริญเติบโตมาเขาเป็นผู้ใหญ่ นะครับมันจะเป็นคำถามย้อนกลับว่าและทำไมตอนนั้นแม่ไม่เห็นคลุมหัวเลยและทำไมตอนนั้นแม่ไม่เห็นใส่ถุงเท้าเลยพี่น้องครับ เราคือแบบอย่างที่ดีที่สุดกับคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่เราจะต้องมีต่อลูกนะครับการการที่เราจะกระทำอะไรสักอย่างพี่น้องครับลูกเรานั้นเห็นการกระทำนะครับเมื่อวันนี้ถ้าเราละหมาด นะครับลูกมันก็จะเคยชินกับเรานะครับวันนี้เราพาลูกไปมัสยิดเราหยิบอัลกุรอานนะครับเหมือนที่เราเล่นโทรศัพท์เลยครับพี่น้อง เราบอกเราห้ามไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์แต่เราเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์วันนี้เราบอกให้ลูกละหมาดแต่เราไม่ละหมาดวันนี้เราบอกให้ลูกคลุมศีรษะแต่แต่คนเป็นแม่ไม่ได้คลุมศีรษะพี่น้องครับนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ฉะนั้นก็ให้เราตักเตือนกันนะครับให้แล้วก็ให้เป็นแบบอย่าง กับ กับลูกของเราให้ดีที่สุดนะครับเพื่อว่าเขานั้นจะได้ปฏิบัติอยู่ในในในหลักคำสอนของอิสลามอย่างแท้จริงนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ ในเมื่อเรานั้นพยายามสร้างบรรยากาศในบ้านนะครับและก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันในบ้านในการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่กันนะครับพ่อแม่พี่น้องน้าอานะครับ แม่บอกว่า ห้ามสูบบุหรี่นะลูกนะครับแต่พ่อสูบ ยายสูบโต๊ะสูบกีสูบนะครับ ฉะนั้นนะครับมันก็จะเป็นคำถามให้กับลูกว่าทำไมคนนั้นสูบได้ทำไมคนนี้สูบได้นะครับฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในการอบรมเลี้ยงดูลูกนั้นถ้าหากว่าเราเป็นอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับวันนี้แม่บอกลูกคลุมหัวนะเวลาออกจากบ้าน นะครับแต่ถ้าหากว่า โต๊ะก็ไม่คลุมกีก็ไม่เอ่อยายก็ไม่คลุมนะครับน้าป้าน้าอาก็ไม่คลุมเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามให้กับเด็กว่าคนนั้นทำไมไม่คลุมคนนี้ทำไมไม่คลุมฉะนั้นเราจงปลูกฝังให้กับเขาเราว่าการคลุมหัวนั้นไม่ใช่เครื่องแบบที่เราแต่งไปโรงเรียน ไม่ใช่เครื่องแบบที่เราแต่งคลุมไปตามงานสุเหร่างานนิกะห์งานสมรสแต่ให้เราปลูกฝังเขาว่าการคลุมศีรษะการใส่ถุงเท้านั้นคือคำสั่งของอัลลอฮ์คำสั่งของนบี นะครับแต่วันนี้พี่น้องคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้น ละเลยในการสอนสิ่งเหล่านี้นะครับทุกวันเราตื่นเช้ามาเราแต่งคลุมหัวให้ลูกเราก็ไปโรงเรียนกลับมามันก็ถอด เวลาไปข้างนอกมันก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไรครับเราไม่ได้ปลูกฝังตั้งแต่เริ่มแรก นะครับเราไม่ได้ปลูกฝังการการเลี้ยงดูลูกให้รู้จักฮิญาบที่แท้จริงว่ามันไม่ใช่แค่เพียงเครื่องเครื่องประดับเฉพาะงานโรงเรียนงานนิกะห์งานสุเหร่าไม่ใช่ครับพี่น้องแต่นี่คืออาภรณ์ ที่อัลลอฮ์ได้ดำรัสเอาว่าสู่เจ้าทั้งหลายพวกนางทั้งหลายจงแต่งแบบนี้นะ และก็เป็นคำสอนของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นพี่น้องครับ เราจงให้ฮิญาบของเขานั้นเป็นเครื่องประดับเป็นเป็น เป็นเสื้อผ้าคู่กายของเขาในยามที่เขาจะออกจากบ้านไม่ใช่เป็นแค่บางงานบางอาชีพที่เขาต้องไปแต่พอเขาไปสังคมสังสรรค์กับคนอื่นเขาก็ไม่ได้คลุมหัวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดร่างกายมิดชิดอันนี้ไม่ใช่พี่น้องครับนี่คือเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างมากในการในการอบรมเลี้ยงดูลูกนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ